นี่คือตอนแรกนี่มันข้าวมันแดง
แดงเลยที่ผมเอามาใช้นี่คือแดงเลยแหละแดงจริงๆเลย
แดงหมดเลยใช่ไหมฮะ
แดงหมดเลย
เนี่ยแดงเนี่ยดู
อ่าแดงแดงมากกว่านั้นอันนี้นี่คือมันเขียวละเป็นเขียวกว่าครึ่งนึงละ
โอ้โหเมื่อก่อนนี้คือมันแดงไหน
โอ้โหมันแดงใบ
มันแดงกว่านี้อีกแล้วฮะ
ตลอดเลยครับแดงแดงอย่างนี้ทั้งแปลงเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย แดงอย่างนี้ทั้งแปลงเลยเนี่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 ย แดงเงี้ยทั้งแปลงเลย
โอ้โห
จะเป็นทั้งหมดเลยนะ เป็นทั้งหญ้าเลยนะ
ช่วงระยะที่ตั้งแต่วันที่ว่ามานั่นกันแล้วล่ะ นะแล้วก็อีกสามสี่วันไม่ได้มา
แล้วแล้วแล้วถ้าถ้าถ้าฉีดไอดีครับไปแล้วเป็นไงฮะมันดูแล้วมันฟื้นขึ้นเยอะไหม
ฟื้นครับ
ฟื้นเลยไหมฮะ
ฟื้นขึ้นเยอะเลย แล้วมัน
แต่พี่สังเกตไหมฮะถ้าพี่ฉีดไปนะเอาพี่ลองดึงลองดึงลองดึงมาสักต้นดิ เห็นไหม
หลักข่าวนะ
เห็นไหม รากขาวมันออกแล้วเห็นไหม เห็นไหมมันแตกรากขาวใหม่เห็นไหมเนี่ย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 อย่างตัวเนี้ยเห็นไหมเนี่ยมันแตกรากขาวมาใหม่แล้วเห็นไหม
นะ
เนี่ยมันเริ่มดึงอาหารแล้วไง
ฉีดได้กี่วันเองอะ
วานเนี่ยไอ้นั่นฉีดได้สิบสองวันแล้ว
อ
แล้วก็มาฉีดืเมื่อวานอีกวันอีกครั้งนะ
ม อืม
แต่ตอนแรกนี่แดงงี้เลยเนี่ย
<laughs>
แบบนี้เลย
นี่มันยังสะบัดใบใหม่ได้พี่เดี๋ยวมันจะสะบัดใบ
โอ้อันนี้
เนี่ยเดี๋ยวครั้งสุดท้ายมันจะสะบัดใบ
แต่นี่ใบมันมันเป็นที่ไม่ใช่ใบเลี้ยงเลี้ยงที่ว่าตัวเนี้ยนะ
ใช่
ก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
มันเนี่ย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 เดี๋ยวมันจะมาใบใหม่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะพุ่งออกมาเห็นไหมเนี่ยใบใหม่มันเริ่มออกมาแล้ว
จริงๆนะ
เห็นไหม
ทำ
แล้วเดี๋ยวมันจะเขียวหมดเลย
ดอกลงหญ้า แต่หญ้านี่ดิเยอะมาก
เนี่ย เห็นไหม
ดู
เนี่ยพี่ดูเนี่ย เห็นป่ะเนี่ยดูรากขาวเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ย เนี่ย
อ่าหลักขาวขึ้นมาแล้ว
อ่าเนี่ยพี่ดูดิอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันแตกรากใหม่แตกใบใหม่
แตกใหม่แล้ว
แตกใหม่ละ
สิบสองวันแล้วก็คือ เมื่อวานฉีดอีกครั้งเดี๋ยวลองอีกสักสี่ห้าวันเนี่ย
ตอนแรกพี่เชื่อไหมว่ามันจะทำให้เขียวกลับมาเหมือนใหม่ได้
ผมก็ไม่ไม่เชื่อครับ
ดูแล้วมันมันไม่น่าเป็นไปได้นะ
ไม่น่าเป็นไม่ได้คือมันแดงจริงๆมันแดงโอ้มันแดงจริง
ฮะ เออ
ดูแล้วน่าจะไปแล้วเนี่ย
ดีมาแค่นี้
ดูแล้วไม่น่าจะขนขึ้นแล้วใช่ไหมนานี้ มันอยู่ดีมันกลับมาเขียวเฉยเลยแล้วเดี๋ยวพี่สังเกตไหมว่าใบมันจะตั้งขึ้น
ครับใบมันตั้งแล้วก็น้ำนี่จะใส
อ่า อ่าน้ำเนิ้มเนี่ยเห็นไหม น้ำเนี่ยมันจะใสมันอ่ะเนี่ย เนี่ยน้ำมันจะใสมันอ่ะ เนี่ยมันโดนเชื้อราเชื้อรา
โดนเชื้อรา
ราสนิมมันเล่นงานเอา แล้วเนี่ยโดนผมรู้สึกว่ามันจะมีมีพวกไอจั่นลง มันจะมีไอจั่น เนี่ยหนอนหนอนม้วนใบ เนี่ยมันลงโหแปลงพี่นี่สารพัดเลยอะ อือหือ
ยังพอแก้ได้
หญ้าเยอะนะมองไม่เห็นข้าวเลย โอ้โห
อันนี้ตอนตอนฉีดยาน้ำไม่มีเพราะมันสูงน้ำไม่พอ
อืม อืม
สูบน้ำใสเฉพาะได้แค่ต่ำๆอันนี้สูง
อืม
อันนี้พอดินแห้งแล้วฉีดยาไม่อยู่แล้ว
อืม
มีมีไล่ล็อกนี้ล็อกนี้นี่ก็ไม่เป็นไร
แหมแต่ได้ข้าวเขียวขึ้นมานี่ก็นะ โอเคในระดับนึงก็โล่งใจในระดับหนึ่งแล้ว
ลงใจ
เออ เนี่ยเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวรับรองพี่แปลงเนี้ยอายไม่ต้องกลัว
ยายังฉีดได้เลย ยานี้